สมมติเรา มันจะมีเสียงร้อง เสียงแตรมันจะร้องตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดมันเป็นการเตือนว่ากุญแจไม่ได้เอาลงอยู่ในรถนะครับสำหรับวันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งคันนะครับที่จะพาไปชมนะครับ คันนี้เป็น Captiva เป็นตัวโฉมกุญแจ keyless นะครับ ผมจะเรียกว่า MY สิบสี่ กุญแจ keyless ฟึบ เป็นดอกสี่เหลี่ยม ถ้าท่านผู้ชมกำลังซื้อหรือ budget ถึงนะครับระดับ สี่แสน กว่าขึ้นไปเนี่ยรุ่นนี้ไม่ผิดหวังนะครับ รุ่นนี้พัฒนามาหมดทุกอย่างแล้วไม่ว่าจะเป็นเครื่องยนต์เกียร์ช่วงล่างการขับขี่ต่างๆ ขับดี smooth นะครับ ตั้งแต่ สองพันสิบสี่ ขึ้นไปวันนี้ท้องฟ้าค่อนข้างครึ้ม เพราะว่าฝนเพิ่งได้ตกเสร็จไปเมื่อสักครู่นี้เองนะครับผม วันนี้นะครับก็จะพามาแนะนำรถเข้าใหม่ให้ท่านผู้ชมได้ชมกันนะครับว่าเป็นรุ่น Chevrolet Captiva นะครับ ก็เป็นรุ่นที่เคยรีวิวออกจากบ่อยมากนะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับ ต้องบอกเลยนะครับว่าณเวลาเนี้ยวันที่เรารีวิวอยู่เนี่ยนะครับ รถยนต์ Chevrolet Captiva นะครับ เริ่มหาสภาพเรียบร้อยเรียบร้อยไมล์น้อยๆเริ่มยากขึ้นยากขึ้นยากขึ้นทุกวันอยู่แล้ว เพราะอะไร เพราะว่าหนึ่งประชากรของรถเองเนี่ยเขาไม่มีจำหน่ายออกมาใหม่อยู่แล้วนะครับ อันที่สองรถเนี่ยก็อายุมันมากขึ้นมากขึ้นมันก็ถูกผ่านการใช้งานไปนะครับ สภาพก็แตกต่างกันออกไปนะครับ แล้วแต่ว่าเราจะได้รถจากท่านเจ้าของเดิมดูแลมารักษามาอย่างไรนะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งคันนะครับที่จะพาไปชมนะครับ คันนี้เป็น Captiva เป็นตัวโฉมกุญแจ keyless นะครับ ผมจะเรียกว่า MY สิบสี่ กุญแจ keyless ฟึบเป็นดอกสี่เหลี่ยม อันนี้เราเรียกว่ากุญแจ keyless นะครับของ Chevrolet Captiva นะสำหรับรถยนต์รุ่นนี้นะครับ ถามว่าต้องบอกว่าเรารีวิวเยอะเนี่ยลูกค้าถามแนะนำได้ไหมคอมเมนต์ได้ไหมแนะนำได้ครับ รถยนต์นะครับถ้าเป็น Chevrolet Captiva นะครับถ้าท่านผู้ชมกำลังซื้อหรือ budget ถึงนะครับระดับ สี่แสน กว่าขึ้นไปเนี่ยรุ่นนี้ไม่ผิดหวังนะครับ รุ่นนี้พัฒนามาหมดทุกอย่างแล้วไม่ว่าจะเป็นเครื่องยนต์เกียร์ช่วงล่างการขับขี่ต่างๆ ขับดี smooth นะครับตั้งแต่ สองพันสิบสี่ ขึ้นไป ถ้ามันเป็นรุ่นท็อปอย่างเช่น LTZ กุญแจจะเป็น keyless แบบนี้ แต่ถ้ามันเป็นปี สองพันสิบสี่ ขึ้นไปแล้วไม่ใช่ตัว LTZ แต่เป็นขับเคลื่อนสองล้อ พวก สองจุดศูนย์ หรือ สองจุดสี่ LSX ก็จะเป็นกุญแจแบบพับนะครับ แต่เป็นรีโมทเหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเป็น LTZ กุญแจจะเป็นแบบนี้ จากโฉมรถเนี่ย ถ้าท่านผู้ชมกำลังศึกษาเขาอยู่นะครับ รุ่นนี้ ท่านผู้ชมดูจากพวกลักษณะของไฟตัดหมอกกรอบของเขานะครับ กระจังหน้ากริ้วหน้าต่างๆ ตรงนี้นะครับ มันจะแตกต่างกว่ารุ่นปีต่ำกว่าปี สองพันสิบสี่ ลงไปนะครับ จะไม่เหมือนกัน จุดที่เราจะสามารถสังเกตได้ด้วยสายตาพอเป็นรุ่นท็อปกุญแจเป็น keyless ถ้าเราดูแล้วแล้วเรามองไม่เห็นยังไม่เห็นกุญแจเราก็ดูที่มือจับประตูนี่ จะมีลักษณะแบบปุ่มกดให้แบบนี้นะครับทั้งสี่บานนะครับ เพราะมันจะเป็น keyless ทั้งสี่บาน แบบนี้นะครับจะต้องมีปุ่มแบบนี้ทั้งสี่บานนะครับอ่ะเดี๋ยวขออนุญาตนะครับท่านผู้ชมสำหรับคันนี้เนี่ยภาพที่รถที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่นะครับอุปกรณ์ที่เจ้าของเดิมเขาติดตั้งเพิ่มมาก็คือบันไดข้างนะครับจะสังเกตว่าบางคันมีบางคันไม่มีบางท่านสงสัยเอ๊ะมันทำไมมันมีทำไมมันไม่มีบ้าง นะครับเพราะฉะนั้นมันเป็นใส่เพิ่มเป็นอุปกรณ์ที่สามารถติดตั้งเพิ่มเติมได้สำหรับคันนี้นะครับเป็นสีดำนะครับเดี๋ยวให้แพลนรอบ รถให้ดูนะครับว่าสภาพสีเป็นอย่างไรบ้างนะครับอ่ะไปเลยครับ สภาพของสีรถนะครับตรงนี้นิดนึง บางทีมันมองไม่เห็นนะครับอธิบายให้ฟังรถมันจะมีลักยิ้มอยู่ตรงนี้จุดหนึ่งนะครับสภาพสีคันนี้เต็มร้อยนะผมให้อยู่ประมาณสัก เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะว่าสีเรียบร้อยนะครับแล้วก็อีกอย่างก็คือรถคันนี้ ผ่านการสปาแล้วก็เคลือบแก้วให้แล้วนะครับจะสังเกตเห็นเมื่อกี้ฝนมันเพิ่งตกเม็ดน้ำที่เกาะอยู่จะเป็นเม็ดกลมหมดเลย นี่ตรงนี้นี่เนี่ยนี่ตรงนี้ เม็ดจะค่อนข้างกลมหมดเลยนะครับเพราะเราเคลือบแก้วไปให้หมดแล้วนะครับแล้วก็อารมณ์เป่าหรือผ้าเช็ดนิดเดียวออกหมด ไฟท้ายนะครับถ้าเป็นตัว MY สิบสี่ ขึ้นไปไฟท้ายจะเป็นลักษณะแบบนี้ เราพูดถึงไฟแท้กันนะครับไฟแท้จะเป็นลักษณะแบบนี้มันจะมีไฟแท้กับไฟไม่แท้อีกนะครับก็มีเทคนิคในการดูอยู่ ยางสักนิดนึง ล้อเนี่ยมันพอมันเป็นรุ่นท็อปนะครับจะเป็นขอบสิบเก้าเบอร์ยางที่เขาให้มา standard ก็จะเป็นสองสามห้า ห้าสิบขอบสิบเก้าตามสเปคนี้เลยนะครับ สภาพของดอกนะครับก็ยังคงพอใช้งานได้ต่อนะครับวิ่งได้สักพักหนึ่งนะครับคันนี้ Chevrolet Captiva นะครับบันไดข้างนะครับที่ผมเรียนให้ทราบว่าเป็นอุปกรณ์ที่ใส่เพิ่มเติมนะครับตอนนี้ในตลาดก็ยังมีจำหน่ายอยู่นะครับบันไดข้างทรงนี้ ถ้าท่านกำลังหารถรุ่นนี้อยู่นะครับท่านมองด้วยสายตานะครับมันเอ๊ะมันเป็นมันใช่ไหมมันสิบสี่ไหมมันขับสองหรือขับสี่ ท่านดูที่ราวหลังคาตัวนี้ ถ้าเป็นสี สีบอลจะเป็นขับเคลื่อนสี่ล้ออย่างแน่นอน แต่ถ้าเกิดเป็นสีดำเป็นขับเคลื่อนสองล้อสันนิษฐานโดยเบื้องต้นไว้แบบนี้ได้เลยต่อไปนะครับอุปกรณ์ของรถเอง พอมันเป็น keyless มันก็ใช้งานง่ายเวลาที่การใช้งานก็คือเรากด มันก็จะคลายล็อก ถ้าถ้าเราล็อก เรากดซ้ำก็ได้หรือเราไม่ต้องกดก็ได้ถ้าเราไม่ต้องกดเดี๋ยวมันล็อกเองนะครับประมาณสิบเจ็ดวินาทีก็จะล็อก ถ้ามันจะล็อกเสร็จก็จะมีเสียงร้องนี่มันสามารถคลายล็อกได้ทั้งไม่ต้องไปประตูฝั่งคนขับก็ได้มาตรงนี้ ตรงไหนที่มันมีปุ่มกดแล้วมันไม่เสียมันจะคลายล็อกได้ นะฮะ รุ่นนี้สบายใจหายห่วงไม่ต้องกลัวมันล็อกเอง นะสิบเจ็ดวิมันจะล็อก กรณีที่ เราลืมกุญแจไม่ได้รถถ้าเกิดสมมติว่าผมลืมกุญแจไม่ได้รถรถมันจะเตือนไหมนะครับ มันจะมีเสียงร้อง สมมุติว่าเราดับเครื่องใหม่ๆนะครับถ้าเราดับเครื่องใหม่ๆปุ๊บเราไม่หยิบกุญแจลงมามันจะมีเสียงรถเสียงแตรมันจะร้องตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดมันเป็นการเตือนว่ากุญแจไม่ได้เอาลงอยู่ในรถนะครับถ้าเกิดผมเอามาลงแล้ว สิบเจ็ดวินาทีนะครับมันก็จะล็อกอัตโนมัติ ล็อกแล้วนะครับถ้าเป็นตัวนี้ไม่ต้องห่วงว่าจะลืมล็อกรถขออนุญาตเปิดห้องเครื่องให้ชมเลย คันนี้เป็นรุ่น สองจุดสี่ นะครับเป็นตัว LTZ คือขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับ ก็เครื่องยนต์เขาก็จะประมาณนี้ทรงนี้เลยนะครับห้องเครื่องยนต์นะครับก็จะให้ดูพวกคราบนะครับเขม่าต่างๆของเครื่องยนต์นะครับแห้งนะครับไม่มีนะครับน้ำมันไหลย้อยออกมานะครับจะให้ดูความเดิมของเขาก็จะมีพวกมอกสติ๊กเกอร์คาน่า โลโก้ จี เอ็ม ซ้ายขวาเนี่ยเห็นไหมมันจะมีโลโก้อยู่ น็อตฝากระโปรงเห็นไหมเดิม ตะเข็บเดิม นะครับทุกอย่าง ซ้ายขวาสีนะครับอันนี้เป็นเรื่องปกติของรถสีสีเข้มนะครับก็จะหุ่นยนต์จะพ่นมาไม่ไม่ไม่มันจะมันจะต้องไม่ดำมันจะต้องเป็นแบบนี้ถูกแล้วถูกต้องแล้วเราก็มาเช็คพวกคราบน้ำมันต่างๆในในถังพักน้ำด้วยนะครับเวลาที่จะซื้อรถ อ่าอันนี้ก็ใสๆเลยนะครับมาชม นี่น้ำยาหล่อเย็นนะครับใสๆไม่มีคราบน้ำมันเครื่อง สำหรับบางทีลูกค้าสนใจคันนี้แล้วล่ะแต่ไม่รู้อยากพาช่างมาดูก็ยินดีนะครับ มาตรวจสอบได้ถ้าถ้าท่านอยู่ไกลนะครับเอาคลิปนี้ไว้เปรียบเทียบก็ได้นะครับหรือจะตัดจะชอบคันนี้ก็ดูได้นะครับผมพาดูแบบนี้ตามประมาณนี้เราไปดูภายในรถกัน ต้องบอกแบบนี้ว่า character ของรถ Captiva เองอายุมันปีตั้งแต่ปี สิบสาม สิบสอง สิบ ขึ้นไปนะครับ บางท่านเห็นตรงนี้พลาสติกมันแตก บางคันแตกบางคันไม่แตกนะครับไม่ต้องไปซีเรียส มันเปลี่ยนได้ชิ้นหนึ่งไม่กี่ตังค์พันกว่าบาทนะครับ สั่ง search ใน Facebook ก็ได้ครับว่าอะไหล่เชฟโรเลตมันจะมีตัวแทนที่เขารับสั่งอะไหล่ศูนย์อยู่นะครับสั่งได้เลยตัวพันกว่าบาทให้ดูสภาพของเบาะ นะครับที่เราได้มาแล้วเบาะในเดิมทีมันก็จะมีคราบขี้ไคลสักนิดนึงนะครับอันนี้เราก็ทำการฟอกแล้วก็ clean ให้หมดแล้วนะครับ พวงมาลัยนะครับก็เนี่ยเรียบๆแบบนี้เลยเนียนๆนะครับ นะแล้วก็อีกตัวนึงที่มันชอบเสียกันบ่อยๆสภาพของมือจับประตูตัวนี้ มันชอบยุ่ยๆแล้วเป็นรอยนะครับอันนี้ก็อยู่ในสภาพที่เรียบร้อยหลังนี้ สภาพเรียบร้อย พอเราเข้ามาดูรถเสร็จปุ๊บเราดูสภาพของเบาะข้างหน้าเสร็จเรามาดูสภาพของเบาะหลังกันบ้างนะครับว่าสภาพผิวของหนังผ่านการใช้งานมาช้ำไหมนะครับอันนี้ก็เป็นตัวประกอบการตัดสินใจ นะครับว่าสภาพภายในมันชวนมีเสน่ห์ให้เราอยากซื้อหรืออยากได้ไหมนะนิดนึงสำหรับท่านใดที่กำลังจะใช้เขาอยู่นะครับรุ่นนี้เวลาที่เราพับเบาะนะครับ ก็โยกตรงนี้ ตรงนี้ตรงนี้แกนตัวนี้นะครับ แบบนี้ มันก็จะเป็นการปุ๊บปลดเบาะนะครับ มันก็จะกระเด้งออกแบบนี้ ถ้าท่านอยากคันนี้นะครับเป็น รถยนต์ Chevrolet Captiva สองจุดสี่ LTZ เป็นรุ่น Keyless นะครับ Minor Change แล้วก็ จะมีกล้อง กล้องจากโรงงานนะครับ ไม่ใช่กล้องติดเพิ่ม เข้ารูปเสียบเข้าช่องแบบนี้เลยนี่เขาเรียกกล้องโรงงานนะครับ ของแท้ Original นะครับ ฝาท้ายนะครับเวลาที่เราเปิดมาเสร็จเราก็จะดูว่าบานของฝาท้ายมีการถอดขยับ เปลี่ยนมาไหมนะครับ อันนี้ก็ หัวน็อตยังเป็นเดิมๆเลยนะครับ ยังไม่มีการขยับเลยนะครับ ซีลตะเข็บก็เดิมๆจากโรงงานเลย เบาะนะครับ ข้างหลังมันจะสามารถปรับขึ้นมาได้ อย่างนี้ แล้วก็ ข้างหลังมันจะมีแอร์ตอนที่สาม ปรับเปิดพัดลมตามความต้องการของคนข้างหลังเลยนะครับ เวลาที่เราเลือกซื้อรถนะครับ รุ่นนี้นะครับ ก็ถ้าเป็นขับเคลื่อนสี่ล้อนะ ต้องบอกแบบนี้นะครับ ว่าสำหรับท่านผู้ชมท่านใดที่ใช้รถยนต์ Chevrolet Captiva รุ่นขับเคลื่อนสี่ล้ออยู่นะครับ หรือ รุ่นเก่ากว่านี้หรือจะรุ่นนี้ก็ได้นะครับ เวลาที่ท่านไปตรวจสภาพเพราะรถมันเกินเจ็ดปีท่านต้องตรวจสภาพตรอขับเข้าไปเสร็จปุ๊บต้องบอกเขาด้วยนะครับ ว่ารถของท่านขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับ วิธีการตรวจ หรือทดสอบระบบขับเคลื่อนของทางตรอนะครับ ไม่ว่าจะเป็นขับเคลื่อนสองล้อหรือขับเคลื่อนสี่ล้อวิธีการตรวจคนละอย่างกันนะครับ บางท่านไม่บอกบางท่านขับรถระบบขับเคลื่อนสี่ล้อเข้าไปที่ตรอสถานที่ตรวจสภาพเอกชนนั่นนะครับ แล้วไม่ได้บอกเขาก็นึกว่าขับเคลื่อนสองล้อเขาก็ขับสี่ไปปั่นเฉพาะสองล้อหน้านะครับ ระบบขับเคลื่อนข้างหลังมันก็จะพานมีปัญหาไปด้วยนะครับ อันนี้ก็เป็นทริคเล็กๆน้อยๆเพราะบางคันซื้อเข้ามาเสร็จปุ๊บ ระบบส่งกำลังด้านหลังมีปัญหา เราก็ทำการตรวจเช็คหาสาเหตุจนกระทั่งเจอ พอเจ็บไปเยอะนะครับ เปลี่ยนทีก็เป็นหมื่นนะครับหมื่นห้าหมื่นหกนะครับ บางครั้งไม่มีของนะครับ แต่มันคือมันเป็นอุปกรณ์ที่ไม่ควรเสียนะครับ แต่มันเสียเนี่ยมันเสียโดยเฉพาะสิ่งที่เรา ป้องกันได้นะครับ อันนี้ก็แชร์เป็นความรู้กันไว้ นี่ตรงนี้จะเป็นช่องยางอะไหล่นะครับกับเครื่องมือ คันนี้มีมาให้ครบนะครับ รถคันนี้เป็นรถมือเดียวนะครับ อาจจะเข้าเจ้าของเดิมท่านเดิมอาจจะมีการเข้าไฟแนนซ์สักสองรอบประมาณนี้นะครับ ใครที่หาอยู่หารถสภาพดีๆอยู่นะครับ จะซื้อรถทั้งทีอยากได้รถสภาพดีๆต้องบอกคันนี้ตอบโจทย์ท่านได้เลย เพราะรถทุกคันที่เราซื้อเข้ามาเราคัดมาให้เรียบร้อยหมดแล้ว สำหรับท่านผู้ชมท่านใดที่ดูรถเป็นท่านอยากจะ มาดูรถด้วยตัวเองเรายินดีนะครับ หรือถ้าท่านไม่สะดวกมาถ้าอยู่ต่างจังหวัดท่านจะให้ช่างมาดูรถให้เราก็ยินดีนะครับ แต่ถ้าท่านใดดูรถไม่เป็นนะครับอันนี้สบายใจได้เราการันตีให้นะครับ ว่ารถที่ร้านของเราเนี่ยไม่มีชนหนักพลิกคว่ำตัดต่อ นะครับต่างๆนะครับ ถ้าพบเจอเนี่ยท่านเอามาคืนผมได้เลยนะครับ ผมยินดีซื้อคืนเต็มจำนวนที่ท่านซื้อผมไปนะครับ นะเพื่อเป็นการการันตีให้สำหรับลูกค้าที่ดูรถไม่เป็นแล้วก็ไม่สะดวกมาดูด้วยประมาณนี้นี่มือจับที่ฝ้าเมื่อกี้นี้บางคันมันยุ่ยเป็นรอย นะครับ บางคันมาก็ต้องคลีนใหม่เหมือนกัน คู่นี้นะครับนี่ประตูมือจับที่ท่านต้องดู สภาพของเบาะต่างๆ อ่ะเดี๋ยวเราไปดูข้างในรถยนต์กัน ท่านเข้านะครับ สตาร์ทก่อน เครื่องเบนซินนะครับ ถามว่าโอเคน่าเล่นไหม ต้องบอกว่า ดีเซลนะ ก็ก็ดีนะครับ เพราะมันก็อัตราเร่งมันดีนะครับ แต่ถ้าพูดเรื่องของ maintenance หรือระยะยาวเนี่ยแล้วถ้าท่านไม่ได้ซีเรียสต้องกำลังจัดจ้านเท่าเครื่องดีเซลเบนซินก็ถือว่าใช้ได้แล้วครับ ตอบโจทย์ได้แล้ววิทยุติดโค้ดนะครับ เดี๋ยวป้อนโค้ดให้นะครับ เพราะคันนี้มี BOOKSERVICE มา รุ่น LTZ นะครับ ก็จะมีตัวนี้หน้าจอ Navigator มาให้เป็น standard จากโรงงานนะครับ แล้วก็ แผงชุดควบคุมตัวนี้นะครับ ก็ใช้งานง่าย ถ้ากด เอ ซี แล้วเนี่ยคอมเพรสเซอร์ถึงจะทำงาน จะมีสัญลักษณ์ขึ้นตรงนี้ ไฟฉุกเฉินอยู่ด้านนี้นะครับ traction off นะครับ แล้วก็ hill descent นั่นคือตัวนี้ ก็ตอนลงเขา แล้วก็ตัวนี้เป็นปุ่มแอร์หลัง กดเปิดตัวนี้ก่อนนะครับ เมื่อกี้ พัดลมสวิตช์ control แอร์ตัวเมื่อสักครู่นี้นะครับ ถึงจะทำงาน นี่ก็ให้ดูรายละเอียดของรถนะครับ ว่ามันใช้งานได้ทุกชิ้นส่วนนะครับ คันนี้นะครับ เครื่องยนต์เบนซินนะครับ ต้องบอกว่าจะขับขี่แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงกับตัวเก่า ตัวเครื่องที่มันต่ำกว่าปี สองพันสิบสี่ ลงไป สองพันสิบห้า นี้ลงไปนะครับ ก็จะขับแตกต่างกันเลยนะครับ คันนี้เลขไมล์นะตอนนี้นะครับ หนึ่งแสนสามหมื่นแปดพัน กิโลเมตร นะครับ โดยประมาณนะครับ เป็นเครื่องยนต์เบนซินนะครับ สองจุดสี่ นะครับ รองรับน้ำมัน อี แปดสิบห้า ได้ เวลาที่เราขึ้นมาจะต้องดูก็คือสตาร์ทรถเสร็จปึ้ง ท่านเอามือจับพวงมาลัย แล้วก็ความรู้สึกเบาะ นะครับ ว่ามันเครื่องยนต์มันมีการสะท้านรุนแรงไหมนะครับยางเครื่องแท่นเกียร์มันอยู่ในสภาพเป็นอย่างไรบ้างนะครับ นี่ยางแท่นเครื่องรอบเดินเบาก็จะเช็คยางแท่นเครื่อง ยางแท่นเกียร์ก็จะโหลดเกียร์เข้าไปสักนิดนึง นะครับ ก็ถือว่านิ่งนะครับ ปกติขับขี่ไม่มีต้องไม่กลัวนะครับ เพราะว่ายางในเครื่องแท่นเกียร์นะมันอยู่ในสภาพที่พร้อมใช้งานอยู่นะครับ ไม่ทรุดยังไม่แข็งนะครับ และรุ่นนี้นะครับพอมันเป็นกล้องแท้นะปุ๊บมันก็จะมีกล้องถอยหลัง เข้าเกียร์ถอยหลังปุ๊บมันก็จะมีติดให้แบบนี้ สบายใจได้นะครับ เพราะฉะนั้นรุ่นท็อปเนี่ยก็มีให้มาค่อนข้างครบนะครับ standard นะ ต่อไปก็เป็นพวกนี้ ก็สภาพเรียบร้อยแบบนี้นะครับ แล้วก็ช่องเก็บของนะครับแล้วก็เลื่อนช่องรับก็จะอยู่ตรงนี้ ใช้มือกดนะครับ ก็จะมีช่องหนึ่งลึกเลยมาเช็คนี่กันนะครับ ชอบเซอร์ไพรส์มากเลย เปิดมาทีบางทีฝาหักนะครับ นี่เช็คให้ดูนะครับอ่ะไฟติดนะครับ ฝาไม่หัก ไฟติดฝาฝาไม่หักนะครับ ที่บังแดดแล้วก็ ใช้งานได้บางคันมาแล้วมันเปิดไม่ได้นะครับอ่าอีกตัวหนึ่งที่ต้องสังเกตและเช็คกันก็คือกระจกข้างนะครับ ว่ามันพับได้ไหมทางซ้ายขวา นะ บางคันก็พับไม่ได้ข้างหนึ่งอย่างนี้เป็นต้นไม่ต้องไปเปลี่ยนใหม่นะครับถ้าพับไม่ได้เราเปลี่ยนเฉพาะเฟืองนะครับมันมีชุดเฟืองขายอยู่ตัวหนึ่งหลักร้อยนะครับค่าแรงก็หลักร้อยนะครับวิธีการซ่อมของรถพวกนี้มันอะไรมันเยอะแล้ว สำหรับท่านใดนะครับที่กำลังตัดสินใจนะครับแล้วก็คิดว่าเอ๊ะศูนย์เนี่ยมันมีไหม มันจะมันจะมันจะผมตอบไม่ได้นะครับว่าพื้นที่ที่ท่านอยู่หรือท่านที่จะเอาไปใช้มันมันศูนย์มันไม่มีอยู่แล้วนะครับแต่ถ้าอู่เฉพาะทางนี่ก็ซ่อมยางรถยนต์เชฟโรเลตเองเนี่ยมันมีอยู่ใกล้บริเวณที่ท่านอาศัยอยู่หรือท่านใช้ชีวิตประจำวันอยู่หรือไม่นะครับท่านสามารถ search เข้าไปได้ หรือติดต่อในแผนที่ในเพจนะครับเรามีเบอร์อู่ให้ นะครับมันจะเป็นไม่ว่าจะเป็นจังหวัดไหนมีพร้อมเบอร์โทรศัพท์ต่างๆนะครับก็ต้องขอบคุณให้ยกเครดิตให้กับอู่ เพจอยู่เพจนึงนะครับของอู่ซ่อมรถเชฟโรเลตนะครับก็แชร์มานะครับผมก็ขออนุญาตก๊อปปี้แล้วก็แชร์ต่อนะครับมีอู่ศูนย์ซ่อมอยู่เป็นร้อยที่นะครับทั่วประเทศมีเบอร์ช่างนะครับแล้วก็มีพิกัดต่างๆนะครับเผื่อท่านไปรถเสีย จังหวัดใดก็ตามนะครับถ้าลองเอาข้อมูลนี้นะครับไว้ประกอบการช่วยเหลือนะครับแล้วก็ปริ้นมาเก็บไว้ในรถก็ได้เลยไปเสียจังหวัดโคราชมีอู่สองอู่ไปเสียจังหวัดพื้นที่กรุงเทพมีอยู่พื้นที่อยู่ใกล้เคียงท่านก็ดูตาม list นี้เลยแล้วก็โทรปรึกษากันนะครับ ในยุคในยุคแบบนี้ยุค สี่จุดศูนย์ นะครับโลกออนไลน์แบบนี้เรื่องของอะไหล่เองราคาอะไหล่เองต่างๆนะครับการขนส่งต่างๆนะครับต้องบอกว่า ไม่ได้เป็นอุปสรรคอีกต่อไปนะครับท่านอยู่กระบี่รถท่านเสียท่านสั่งอะไหล่ที่กรุงเทพปั๊บในวันรุ่งขึ้นก็ส่งถึง วันสองวันก็ส่งถึงท่านแล้วนะครับก็เดี๋ยวนี้มันซ่อมรถง่ายนะครับปรึกษาอาการกันในคลับก็มีให้ท่านเลือกเพราะฉะนั้นการใช้รถยนต์แบบนี้นะครับไม่ได้ โดยส่วนตัวนะครับคอมเมนต์ว่ามันไม่ได้มีอะไรที่น่ากลัว เหมือนตอนบางยี่ห้อที่ไม่มีศูนย์ไม่มีอะไรอยู่นะครับอันนี้เขาว่าอันนี้ไม่มีศูนย์จริงนะครับแต่อะไรมี นะครับเพราะบางยี่ห้อเพิ่งมาขายเพิ่งมาเปิดตัวได้ปีสองปีอะไรอาจจะยังไม่มี support แต่คันนี้มัน มันขายมาตั้งแต่ปี สองพัน นะครับยี่ห้อนี้มันมาในเมืองไทยตั้งแต่ปี สองพัน นี่ยี่สิบกว่าปีแล้วนะครับเพราะอะไรไม่ต้องห่วงนะครับเรื่องของการช่างความชำนาญต่างๆในการซ่อมรถ ยี่ห้อนี้ผมว่าก็ฝีมือดีๆมีเยอะมากนะครับ อ่ะฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับใครที่กำลังจะหารถรุ่นนี้ใช้อยู่หรือกำลังจะดูเพื่อประกอบการตัดสินใจนะครับลองเอาคลิปนี้ ศึกษาเก็บไว้นะครับหรือเปรียบเทียบดูนะครับ แล้วก็เลือกรถที่ท่านชอบที่ท่านถูกใจให้คุ้มค่ากับเงินที่ท่านต้องจ่ายทุกบาททุกสตางค์ช่วงนี้เงินทองก็หายากนะครับอยากให้ได้รถดีๆถ้าต้องหาใช้รถแนวนี้ก็อยากให้ได้รถดีๆคันนี้สำหรับใครที่โอเคไม่ได้มีปัญหากับเรื่องต้องการเครื่องดีเซลนะครับเครื่องเบนซินคันนี้ตอบโจทย์นะครับไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนคันนี้นะครับ ก็โมมาเยอะแล้วนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับเดี๋ยวมีคลิป รีวิวเข้ามาเรื่อยๆนะครับช่วงนี้แคปที่ว่าหาอย่างที่ผมบอกว่าอยาก หาดีๆมีมาให้เลือกน้อยลงน้อยลงทุกวันแล้วนะครับผมอ่ะ สำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ สมมติเรา มันจะมีเสียงร้อง สมมุติว่าเราดับเครื่องใหม่ๆนะครับถ้าเราดับเครื่องใหม่ๆปุ๊บเราไม่หยิบกุญแจลงมามันจะมีเสียงรถเสียงแตรมันจะร้องตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดมันเป็นการเตือนว่ากุญแจ ไม่ได้เอาลงอยู่ในรถนะครับถ้าเกิดผม เอามาลงแล้ว สิบเจ็ดวินาทีนะครับมันก็จะล็อกอัตโนมัติ เสียงดังจังเลย อ่ะล็อกแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นรุ่นนี้ไม่ต้องห่วงว่าถ้าเป็นตัวนี้ไม่ต้องห่วงว่าจะลืมล็อกรถมันล็อกให้อัตโนมัตินะครับ เราขออนุญาตเปิดห้องเครื่องให้ชมเลยนะครับเดี๋ยวจะมาสตาร์ทภายในอีก
หนูว่ามันเกี่ยวกันกับ กับเวลามันได้ยินเสียง
มันผมไม่มาพูดมันก็ร้องตีสี่มันก็ร้อง สมมติเราเราห้องเครื่องนะครับจะพามาชมนะครับคันนี้เป็นรุ่น สองจุดสี่ นะครับเป็นตัว LTZ คือขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับ ก็เครื่องยนต์เขาก็จะประมาณนี้ทรงนี้เลยนะครับหน้าตาอ่ะตากล้องมาดูพาไปชม